น้ำลงสระพักไว้เสร็จแล้วมาเจ้าแมลงกะ ดูดน้ำจากสระขึ้นมาฮดนี่นะเจ้า ทั้งสวนสามร้อยกว่าต้นจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า วันนี้พามาชมสวนฝรั่งนะเจ้า บ่ได้มาคนเดียวเน้อ มากับหมู่คณะเจ้ามาศึกษาดูงานกับคณะอบตแม่ยางร่องนะเจ้า ที่สวนฝรั่งไส้แดงบ้านตะวัน อำเภอลองจังหวัดแพร่เจ้า
ใส่ทีละน้อยๆอ่ะปุ๋ยสูตรครับ
ในสวนนี้เปิ้นก็มีฝรั่งหลายสายพันธุ์นะเจ้ามีหงเป่าสือ
ใส่จะได้ใส่ใส่ใกล้ใส่นอก
แดงอโยธยา แดงศรีสะเกษ ฝรั่งใบแดงผลแดงเนาะเจ้า
ต่อไปน้องจะสาธิต
แล้วก็มีการสอนวิธีทำปุ๋ยจุลินทรีย์ตัวนะเจ้า ไปเจ้าเข้าไปดูไปชมด้วยกันนะเจ้า
เขาก็จะเด็ด
อืม
เจ้า
โอ้ ลมเป็นกำเป็นกำเหรอ
ใช่สีแดง สองร้อยสิบ ก็ห้าสิบบาทที่ว่าถาดแจ้งนั่นมันเป็นกิมจู เป็นลักอะไร
เนาะแดดเปเลอแต่เจ้า
น้ำเขาก็หดเอากะ
ชอบน้ำเช้าเย็นนะ น้ำเจ้าแรงเจ้าหรือว่า
เอง
ถ้าเขามีน้ำ
ไอ้อย่างที่มันเนี่ยก่อนมันดี มันเลี้ยงสามสี่ครั้งเดี๋ยวมันเขาล่มตลาด ไม่สั่งสามต้นที่ สั่งสามต้นเนี่ย มันพอเป็นดอกแล้ว
ถ่ายวิดีโอไปเลยนะ ไปถ่าย
เนี่ยจะได้ไปเนี่ยจะได้เอาไป อืม
เตี้ย
เป็นไงไหมวะ
อันเตี้ยเนาะ
แต่ว่าเนี่ยออกแกนแล้วเนี่ย
มันว่าปุ๊ได้กินเลยนะ
เจอมันเนี่ยเป็นผู้ชาย
นี่ราคามันต่างกัน
จะมี
ใส่ทีละน้อยๆอ่ะปุ๋ยสูตรครับ
ใส่จะได้ใส่ใส่ใกล้ใส่นอก
ใส่ ใส่รอบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปน้องจะสาธิตวิธีการห่อเฮือนเจ้า ติดเนี่ยก่อนห่อกะ เขาก็จะเด็ดไอ้ตรงขั้วมันออกเพราะว่าโรคกับแมลงมันชอบซ่อนอยู่ตรงนี้พวกเพี้ยพวกอย่างมันจะ อันนี้เราซ่อนอยู่ตรง ตรงขั้วมันเจ้า เจ้าต้องปิดก้นมันออกตรงขั้วมันตรงโขนขั้วผลเสร็จแล้วเขาก็ต้องน้องจะใจเพื่อ
เออ จุลินทรีย์นี่แปลงมาจากอะไรจุลินทรีย์นี่
จุลินทรีย์นี่มันมีจ้ามันมีมันมีขายอยู่จ้ามันเป็นตัวป้องกันเชื้อราและเป็นชีวภาพเจ้า
เขาผลิตเองบ่ได้ล่ะ
น้องบ่ได้ใจ อะไรอย่างก็เจ้า
เขาเนี่ยเองบ่ได้อย่างจุลินทรีย์ไข่อย่างนี้น่ะ
เนี่ยได้แต่ว่ามันนานนะ ถั่วผล ผลปะ เจ้าเสร็จแล้วที่นี่จะใส่ถุงห่อเจ้าถุงที่ใจห่อคือถุงพลาสติก เอ่อหกคูณสิบสี่ตัดก้นถุงเพื่อระบายความชื้น เวลาเขาห่อนี่นะเจ้า หน้านี่ก็จะแหมแหมสั้นหนึ่งก็คือจะใจกระดาษหุ้มไอตีหุ้มสองสั้นหน้านี่เพราะว่าแดดแข็งถ้าหน้าปกติคือหน้าหน้าฝนหรือหน้าหนาวมีแฟนน้องแล้วก็มีน้องทีมงานถึงคนหนึ่งอันนะเจ้าคือพยายามเนี่ยคนเดียวเพราะว่า มันเหมือนต้องใช้ความละเอียดหน่อยนี่นะเจ้า เพราะมันจะบ่ได้โดนตีผล ฮอร์โมนมันจะดูดจากใบเจ้า อันนี้คือเชื้อราไอจุลินทรีย์ชีวภาพเจ้า ไอ้นี่จะเป็นตัวที่เขาใส่ ในสวน ยกเว้นโรคแมลงเยอะๆหรือว่าช่วงที่เขาพักต้นเขาจะใส่เคมีฮอกแต่ถ้าทั่วไปจะใช้อาจจะเร็วกว่าหน้าหนาวนะเจ้า หน้าหนาวจะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ประมาณ
แจกก่อนอีกแจกไม่น่าจริงไหนน่ะขาย มันว่า
อยากให้มาถึง
เรามีประปาเปิดเจ้าเปิดแรงได้ว่าเมื่อจะบ้าต้องเปิด
ปลูกปลูกไปกินสักทีสาม
น้ำประปาก็ได้เนาะ
ต้นตะงือ
จะ จะท้ายจะท้ายต้นสองร้อยห้าสิบ ครับ เออ
ไปคือตรงระบบ
เออเดี๋ยวน้อยน้อยเอาต่อเนาะ เอา
อันนี้เป็น
ร้อนก็เอาคน
แดงอโยธยาเจ้าพุ่นเป็นแดงเกต เจ้า
มีไหนอ่ะสีแดงนี่มีไหน
บ่
หันกันเปลี่ยนนี่คุ้มดำ
ถ้าเขาอยู่ แล้วก็สะดวกกว่าส่วนนี้คือจะ ก่อนที่จะทำคือจะวางเลเยอร์ระบบน้ำหมดก่อน คือน้ำน้ำทำได้แล้วถึงจะปลูกนี่นะเจ้าสูบน้ำลงสระพักไว้เสร็จแล้วมาเจ้ามาแล้งกะ ดูดน้ำจากสระขึ้นมาฮดนี่นะเจ้า ทั้งสวนสามร้อยกว่าต้นจะ ปกด้วยเบเกอร์ตัวเดียวยกเบเกอร์ตัวเดียวก็จะฮดได้ทั้งสวนนี่นะเจ้า
ระบบนี่แปลง
โซลาร์เซลล์นี่รวมกับ พุทพร้อมกับไอ้นี่คือเก้าหมื่นห้าเจ้า รวมระบบโซลาร์เซลล์
เอาน้ำจากนี่ไปลงสระ
เจ้าแม่เจ้าเอาน้ำใต้ดินไปลงสระไปก่อนน้ำใต้ดิน ถ้าบอบอจำเป็นเขาบ่สามารถบอกควรจะคือคือต้นไม้เลยเจ้าเพราะว่า มันใต้ดินมันบ่มีเขาห้องว่ามันบ่มีออกซิเจนบ่มีอย่างเงี้ยเจ้าต้นไม้บ่สามารถจะได้ประโยชน์จากน้ำได้ขนาดนั้นเจ้า เขาต้องพักน้ำลงในอันนี้ก่อนเจ้าอันนี้คือตู้ตะกี้คือ เขาใจเขาห้องว่าใจ วัตถุดิบง่ายๆเจ้าทำเองได้แล้วก็คือประมาณอาทิตย์ละครั้งเพราะว่ามันช่วยให้ การดูดซึมปุ๋ยดีช่วยช่วยให้ดินดินดีเจ้า อันนี้มันช่วยเอ่อต้นไม้มันเขียวงาม ชุดละเก้าหมื่นห้ารวมเจาะบาดาลเจ้าเนี่ย
แต่บ้านเฮามันน้ำลึก
แม่เจ้าอันนี้น้ำมันลึก เจ้า
นี่แกเป็นคน
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวจะเริ่ม เมื่อเราเพื่อแบบนี่เจ้าแต่วิธีการทำก็ง่ายๆเจ้ามันเป็นอย่างที่เขาหาได้ในครัวเรือนเนาะแล้วก็เขาได้ง่ายๆเจ้า แต่อย่างที่เขาหาเจ้ามันก็จะได้แค่ ไข่ไก่เนาะ ไข่ไก่เนี่ย
ใส่กินน้ำน้ำ
เจ้า
เอาตากแดดไปเลยเนาะ เอาตากแดดไป
ในอันเขาว่าใจตาประมาณสิบห้าวันก็ใจได้เจ้าแต่ว่าเขาที่ยิ่งเขาทิ้งไว้นาน เขาห้องว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยสารที่มีประโยชน์จะหนักจะหนักขึ้นเจ้า บางคนก็ทิ้งไว้ถึงห้าเดือนเป็นเกือบปีอะเจ้า แต่เขาก็ต้องจะต่อเชื่อไปเรื่อยๆเขาต้องจะอยู่ประมาณสองสามเดือนจะใจหมดอะจะเนี่ยรุ่นต่อไปต่ออยู่นะเจ้า
เวลาตำส้มเขาว่าไม่ใส่ผงชูรสฉันพักมันเป็นยังกินผงชูรส
อันนี้ไข่ไก่สามฟองนะเจ้าแล้วมีอย่างแถมด้วย กะปิ เนี่ยเจ้า
ชูรสน้ำปลา
เนี่ยเจ้าเนี่ยง่ายๆเจ้า
มะนาวมะนาว
เจ้า ชูรสก็สามกะปิอย่างก็ได้เจ้ากะปิเก่าๆที่แบบเขาเขาบ่ใจแล้วเนี่ยเจ้าเขาบ่ต้องไปซื้อ
น้ำปูน้ำปูแดง
เจ้า แล้วก็ชูรสสามนะเจ้า ชูรสทั่วไปที่บ้านเขาใจนะเจ้า
ใส่หลายแซ่บหลาย
เนาะใส่หลายแซ่บหลาย
เอ อใส่หลายแซ่บหลาย
แม่นเจ้าอันนี้มันช่วย
บัวไหลไม่ได้ถูกใจบัวไหลอ่ะใส่หลายแซ่บหลายนะไม่ได้ยะ
เสร็จแล้วค่ะน้ำปลาหกเจ้าเจ้า เจ้าอันนี้น้ำปลาเนาะก็ใจน้ำปลาเก่าที่แบบมันกินบ่ทานอย่างเงี้ยเจ้าใจได้หมดเจ้า
กะปิถึงนั้นกะปิหนึ่งอ่ะ
กะปิสาม
กะปิสามเจ้า
ไข่ไก่
ไข่สามมีไข่น้ำปลา
น้ำปลา
เจ้าอยู่ในเอกสาร
แต่ยังไม่ได้ครับเอกสาร
ถ้าไข่นี่มันง่ายง่ายเจ้าเขาแบบ
อันนี้น่ายิบยิบ
ตั้งกระทะทอด
ใส่สป
อันนั้นนัวเนี่ยกันนะแซ่บ คนก็ว่าอยู่ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายเจ็บหลายเจ้า
อันนี้ใจน้ำปลาหอยเป่าฮื้อกันนะ
ไอ้อย่างก็ได้เจ้าอันนี้มันมันเก่าคือแบบหินบตันนี่นะเจ้าบ้านเขามีอย่างเขาใจนั่นได้เลยเจ้า
หอยจำไม่ได้หอยหรือเปล่า
คนที่เข้ากันมาได้เนี่ยเจ้า เข้ากันแล้วก็มันมีเปลือกเปลือกไข่ตีว่าเขาเนี่ยที่เขาตัดต่ำใส่ลงไปได้แต่อันนี้ต้องต่ำไปแล้วเจ้า เปลือกไข่นี่จะคือแคลเซียมยิ่งเขาเอาใส่ไว้ในนี่นานๆมันจะสกัดแคลเซียมออกมาแล้วมันก็พืชก็จะเอาไปใจได้เจ้ามันจะช่วยลดบ่ฮื้อผลรุดลวงขั้วเหนียว ที่เขาซื้อแคลเซียมเนี่ยเจ้า เจ้ามัน มีขั้นตอนทำมันอยู่เจ้าแล้วก็อันนี้เขาก็ใส่เข้าไป
มันลูกมีจะได้
มีมีหมด ประมาณสามเนี่ยเจ้าสามเนี่ยเปลือกได้เนี่ยเจ้า ที่เขาเนี่ยเขาเนี่ยที่ปอเขาก็ตักใส่ลงไปได้เลยเจ้า
ไข่เท่าเราเก็บเก็บไว้เปียก ปันปันใส่ขวดไว้
แม่เจ้ามันจะพริกดก พริกดกมะเขือดกมะเปลือกไข่นี่
ดอกไม้ตามบ้านเฮาของก็ยังใส่
แม่เจ้า
เออใส่ไข่ใส่ผงชูรสใส่อะไรอย่างนั้นก็ให้มันงามดอกไม้
แต่มันดกนี่นะเจ้าแต่ที่
ใส่เผียวแรงเผียวเอ็มพวกนี้
ในเปลือกไข่เจ้า
เดี๋ยวผมจะเอาไปขวบมาได้
ใส่แน่
ไม่เสียบตัวไม่เสียบมาหนาขวบ
แต่ที่ได้ประโยชน์เนี่ย
ได้ประโยชน์อย่าง
เออถ้าไม่ไม่ขวบมันจะต้องรอเมินเนกกว่ามันจะย่อยสลายลงไปนี่นะเจ้า
เขาเขาแบบกระบอก มันเขาย่างเขาย่างผมไปเนาะเอ๊ะว่าผมมีเหตุผลเขากันไปย่างอย่างเนาะ
เอาแต่คนให้มันเข้ากันเนี่ยเจ้า
คนใหญ่มากมันก็ย่อมย่อมมันแกเก่ากว่างไว้ที ขอมันหนา
แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็เตรียมน้ำน้ำนี่ใจน้ำจากแหล่งธรรมชาติเจ้าน้ำฝนน้ำห้วยน้ำอย่างนี้ดีกว่าน้ำประปาอย่างนี้ก็ได้แต่มันจะบ่มีจุลินทรีย์ในหั่นมันจะแดงจ้า แต่ว่าถ้าเขายาคือมันแดงเลยเขาก็ใส่น้ำคอน้ำห้วยน้ำแม่น้ำอย่างเงี้ยนะเจ้าเขาก็เอาใส่ไปใส่ใส่แค่ก้อนเดียวเจ้า
ขวดต่อหนึ่งช้อน
เจ้า เจ้าก้อนเดียวนะเจ้า น้องเคยใส่เยอะน้องไม่ใหม่น้องก็บ่เจือสูตรมันโบมันบ่แดง
ไอ้ไอ้นี่น้ำมาได้เลยเนาะ
น้ำมาได้เจ้าหน้าจะซะได้ละเจ้า แล้วเขาก็ใส่ลงไป
ปลาก็ได้มันแดงจ้า
เจ้าปลาปลาก็ได้เจ้าแต่ถ้าปลาปลาอย่าใจก็แต่ก็พักไว้น้อยก็ได้เจ้า
ต่อที่ น้ำกี่ลิตรอะ
น้ำหนึ่งขวดหนึ่งจุดห้าลิตรเจ้าตามสูตรท่านเลยเจ้า แล้วก็เอาใส่หนึ่งไปหนึ่งจอน
มันต้องไปยุ่งยากหยัง
เจ้าเสร็จละ
ก็ปิดฝาไว้เลยอ๋อ
จ้ะ
จ้อนเดียวเนี่ยนะ
นี่จ้อนเดียวนะ
แม่นเจ้าห้ามบริใส่นักนะน้องเกยน้องเกยแล้ว มันบ่แดง
เนี่ยเขาได้จะหลายขวดเนาะ
ใส่นักใส่แดงไอ้นี่จ้อนเดียวแดงเลยยังก็
เจ้าแล้วเขาก็เขย่าฮื้อนี่เว้ย
เขย่าให้เข้ากัน
ฮื้อ ฮื้อเข้ากัน แล้วเขาก็ตากแดดไปได้เลยเจ้า เห็นประมาณสิบห้าวันมันก็จะแดงอยู่นะเจ้า
ไม่รู้เราเปิดตากแดดให้แม่นนั่นนะ ถ้าเวลาปั่นน้ำก็ได้เอาผสมกันเลยก็หอกใส่เจ้าก็
เดี๋ยวน้องย่างให้ดูเจ้าแล้วทีนี้เอาค่ะเอาตากแดดได้ได้เลยค่ะ
มันแดง
เจ้าต้องต้องตากแดดอะเจ้าเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแดง เสร็จแล้วทีนี้พอเขาอยากจะเอาไปใจ มันจะใจประมาณหนึ่ง มิลลิลิตร ต่อหนึ่งลิตรเขาก็น้องก็ก้าวอ่ะหนึ่งลิตรหนึ่งของถังน้องมันหนึ่งร้อยลิตรแต่ก็เจ้าก็จะใจประมาณหนึ่งขวด แล้วก็เปิดปลออีนะเจ้าตุ้ยเปิดใส่ที่นี่เลย เปิดหน้าเปิด พี วี ซี หนึ่งขวดพุ่นอ่ะ เออ อันนี้มันแง่ใหม่ อันนั้นเก่าละ เราเขย่าให้เข้ากันก่อนเจ้าแล้วเขาก็ เจ้า ตามสูตรที่เขาย่าเลยจ้ะบ่ต้องใส่หนักนะเจ้าเพราะว่าเขาใส่หนักมันทำให้ มันมันเค็มไปนะเจ้า
ต้องยิ้มตัวแหละตุ้ยตอนใส่ต้องยิ้มตัวแหละ
อ่ะปะหน้าเขาเปิดแล้วก่อนเปิดเปิด เปิดนั่นก่อนมันต้องเปิด นะเจ้า ปุ๋ยจะเฮือแบบนี้ละเจ้าปุ๋ยจะเอามาใส่ในนี่ละลายปุ๋ยเฮือนี่ก่อนแล้วก็เอามาใส่ในถังเจ้า มันง่ายกว่าเนาะถ้าเขาไปเดินเพื่อที่ละต้นเนี่ยมันเสียเวลานะเจ้า
เยอะจะปลูกเข้าของเข้าของอย่าง
เออถ้าเป็นถ้าเป็นเก้าเก้าคนนี้จะได้เอาอาจารย์กันได้ สาวเจ้าต้นได้ตรงถึงนี่นะเจ้า อันนี้ของนี่สปริงเกอร์เจ้า ปรับได้ ปรับได้เจ้าปรับเป็นน้ำยศก็ได้ปรับเป็นที่มันหวานก็ได้เจ้าได้ได้ก็ได้มันก็จะเป็นยศเจ้า หน้านี่คือเจ้าแหลงเจ้า
จ้องมา
ระหว่างนี้ตลอดนะเจ้า
แนวเดินสวน
มันอันนี้โซลาร์เซลล์เจ้า
เนาะ เจ๊เจียงแสนหนึ่งแสนปลายผมกำลัง
ปั๊มหัวใจเจ้ามันเข้าซัมเมอร์เจ้า
แผงเพิงจึงกรอบบาดาลเจ๊เจียง
คือละ
สวนนี่มานี่ สบายเนี่ยเขาสบายเขา
แม่เจ้ามัน
ตอนแรกอย่างเดียวตอนแรกอย่างเดียว
บ่ต้องจ้างใช้คนเยอะนะเจ้า
เอาใหม่ขึ้นที่สร้างสวนเอาลงทุนอย่างเดียว
เจ้าแม่เจ้า
เออไว้มันต้อง
มาเจ้ามา
เขาได้ผล
ทำงานมันเจ็ดโมงกว่าห้าโมงแลงถึงนี่ละเจ้า
มันไม่ได้ไปไหนมันจะต้องอยู่
อันนี้นั่นเจ้า ยกเว้นหน้าหน้า ต้นไม้เจ้า
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะเจ้า ขอบคุณคณะอบต.แม่ยางร่อง ขอบคุณเจ้าของสวนนะเจ้า สวนฝรั่งไส้แดงบ้านตะวัน อำเภอลอง จังหวัดแพร่นะเจ้า ไว้ปะกันใหม่ในครั้งต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า
อันนี้ร้อยห้าสิบ
มืดอย่างนั้นเนาะ
แดงเกษตรสอง แดงเกษตรสามเดี๋ยวแดงเกษตรสาม
อันใด